สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตามใจปรารถนานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์กันนะครับว่าหมูหันตามใจปรารถนาไปที่พัทยาที่เขาชีจันทร์วันนี้165 กิโลระยะเวลา2ชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหมูหันเราจะกรอบอยู่ไหมอ้าวมา ขึ้นรถเลย ไปส่งหมู ไป ลุย เดินทางมา2ชั่วโมง ปรับที่เตรียมถ่ายอีก2ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามารีวิวหมูหันกันว่าหมูหันหม่อมถนัดแดกหมูหันตามใจปรารถนายังกรอบอยู่ไหม4ชั่วโมงแล้วนี่ปรับที่สักเตียนเลยโอ้โหบรรยากาศสุดๆหลังเขาชีจันทร์ สุดยอด เอาแล้วครับผ่านไป4ชั่วโมง
ครับพี่
เพื่อยืนยันว่าหมูหันเรากรอบไหมเราก็ต้องชวนนี่ฮะน้องแบงกิยูทูบเบอร์ที่ดังที่สุดในพัทยา
ครับผม โอ้มาขนาดนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในย่านตะวันออกเลย
สุดยอดครับพี่
นะ
นัดผม8 โมงครับผมได้กินนี่เกือบเที่ยง
ครับ <laughs> ว่ากว่าจะสร้างฉากไง
ครับพี่
เราก็ต้องเซตฉากหน่อย
โคตรลงทุนนะ
ผ่านไป4ชั่วโมง
ครับพี่
เดี๋ยวจะดูซิว่ากรอบจริงไหม
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าพี่พูดเองมันก็เดี๋ยวก็หาว่าอ้าวอวยของตัวเองหรือเปล่า
ครับ ครับพี่
ต้องเชิญนะผู้เชี่ยวชาญด้านการแดกอีกคนหนึ่ง
ด้วยความยินดีครับผม ขอบคุณครับผม
ของภาคตะวันออกเลย
ครับ
มาเรามาลองกันเลยดีกว่าแบงกี้
มาครับผมเมื่อกี้ผม
อ้าวอันดับแรกเราก็ต้องนี่ฮะถอดเข็มขัดก่อน safety
สองฝั่งใช่ไหมพี่
สองฝั่งเลยแน่มันเป็นกล่องแบบพรีเมียมไงเสร็จปุ๊บเราก็เอากล่องที่มันเป็นเขาเรียกว่ากล่องเครื่องเคียงออกมาก่อน
อ่า ครับ อ๋อในเครื่องเคียงข้างบน
เครื่องเคียงข้างบนฮะ
โคตรเจ๋งฮะ
นี่ฮะ
สุดยอด
กล่องเครื่องเคียงนะเราเก็บไว้ก่อนเสร็จ
อันนี้กล่องแบบนี้คือที่เดียวในโลกแล้วครับเนี่ย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ผมเพิ่งเคยเห็น
อ้าวเราก็ถอดตัวล็อกมันออกอีกชั้นหนึ่ง
ครับผมอ๋อ
อ้าวเอาวางไว้
โอ้โห
นี่ใครจะเก็บไว้ใส่เขาก็มีคนเอาเก็บไว้ใส่ของใส่เขิงอะไรต่อได้นะ
ถ้าพี่มันเหมือนกล่องพวกกล่องไวน์กล่องอะไรอย่างเงี้ยเลย
เสร็จแล้วชักลงมาครับ
ทักเลยฮะ
ดึงเลยฮะเป็นลิ้นชักเลยนี้่เป็นยังไง
โอ เฮ้ยสุดยอดมาเป็นตัวแล้วผมทุกคน
เป็นตัวฮะ
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
เสร็จปุ๊บยังไม่จบนะฮะ
ครับพี่
เราเป็นถาดได้ด้วย
ครับ
แบงกี้ดึงฮะ
ฮะ
ดึงแน่ง่ายไหมง่ายไหม
โอ้ย สุดยอดอันนี้คือผ่านการออกแบบมาอย่างดี
เป็นถาดเลย ใช่แล้วง่ายไหม
ง่ายมากครับพี่
อ้าวพับไปพับไปเสร็จปุ๊บมาดูกล่องเครื่องเคียงมีจาน
โคตรเจ๋งอ่ะอ๋อ ครับ ครับผม
มีถุงมือ มีเครื่องเคียงคู่เคียงให้กินมีสลัดส้มวาเลนเซียมีขนมปังมีชิปมีน้ำจิ้มซอสนี่ซอสสารพัดซอสเลย
ครับ ครับผม
นะมีน้ำซอสส้มยูสุน้ำสลัดอะไรมีหมดมีครบทุกอย่างนี่มีคัมภีร์ด้วย
คู่มือ
คู่มือสมมติเวลาเราจะไปกินเนี่ยถ้าเราเก็บไว้กินไม่หมด
ว้าว ครับ
แล้วเก็บไว้ในตู้เย็น
ครับ
มีวิธีเก็บ
อ่า
แล้วเวลาฟื้นฟูให้กลับมากรอบ
ครับผม
ก็มีวิธีทำให้อีก
สุดยอด
เนี่ยใบคู่มือคัมภีร์
สุดยอดมากครับพี่ ขอบคุณมากครับเก็บเลยครับผมเอาไปกินบ้านได้ไหม
เอากินตรงนี้ก่อนได้ไหม
เอากินตรงนี้
<laughs> เอาพิสูจน์กันก่อน
โอเคโอเคครับพี่
นะ แล้วก็นี่ฮะกรรไกร นี่
ครับโอ้โหแถมกรรไกรด้วย
กรรไกรเอาแถมด้วยอย่างดีด้วยครับอย่างดี
โอ้โห กรรไกรนี้ผมไม่ต่ำกว่า500เนี่ย
เอ้ยไม่ถึงหรอก
<laughs>
คือถ้าอยากได้กรรไกรก็ต้องซื้อหมูไง
พรีเมียมมากสุดยอดแล้วพี่
ซื้อหมูเราเนี่ยกรรไกรชักปอก แฟบแน่ให้แบงกิเป็นคนตัดดีกว่า
ได้ครับพี่
จะได้รู้อ่ะ ใส่ถุงมือก่อน
อันนี้บอกตามตรงว่าผมรอตั้งแต่8 โมง ตอนนี้จะ11 โมงแล้วครับเนี่ย
อายจังเลย
ไม่ <laughs> เป็นไรครับพี่ อุ้ย เจ๋งมากอ่ะตุ๊ก
นะ ดูในคัมภีร์ก่อน
อ่า
เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการตัดนี่ฮะส่วน
ครับพี่
A คือส่วนหลังและท้องอันนี้ส่วนที่แนะนำให้กินก่อน
ครับ
นะครับส่วน B ก็คือส่วนแผงคอ
ครับ
นะครับเพราะว่ามันต่างกันตรงไหนรู้ไหมส่วน
แผงคอนี้
A เนี่ยไขมันมันน้อยมันมาจากการที่เราผสมหมูสายพันธุ์ของเราเอง
อ่า โอ้โห
texture แต่ละตัวเนี่ยทั้งตัวเนี่ยนะ texture ทั้งหมดเนี่ยมันจะแบ่งได้4ส่วน
ครับ ครับผม
ชัดๆเลยนะครับก็คือส่วน A ก่อนหลังและท้องก็คือส่วนนี้เราไปทีละส่วนตัดเลยนี่หยิบตัดเลยหยิบ
โอเค นี่ ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ
ตามสบายเลยครับใช่ถูกต้องยกเลยฮะยกเลย
ไป ตรงนี้นะ
ตัดเลยค่อยๆตัดเลย
ฟังเสียงครับผม เฮ้ย ยังกรอบอยู่ว่ะฟังครับผม เฮ้ยมันตัดได้ทั้งตัวอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
ใช้ทั้งตัวเลยครับ
ผมนึกว่าตัดได้แค่หนังนะ
กินทั้งเนื้อทั้งหนังครับ
เฮ้ยโคตรเจ๋งอะ
ครับผมตัดเลยครับ เอาตัดเป็นไง
เฮ้ย
สัมผัสรู้สึกว่าเป็นยังไง ยังกรอบอยู่ไหมในสัมผัส
ใช่พี่ตอนตัดไปมันเคลือบอยู่เลยอะ
ที่เราตัด ใช่ไหมอ้าวตัดนี่จะแดกคนเดียวหมดชิ้นเลยเหรอ
เอาละครับพี่เอาแบ่งได้ครับพี่อ่ะครับพี่
แบ่งกูบ้างสิ กูก็หิวนะเว้ย นี่ทำไง
<laughs> นี่เสียงไหมฮะ
ฮะ
กรอบอยู่ครับพี่
กรอบไหม
กรอบครับ
เดี๋ยวเราใส่
เฮ้ยแล้วดูเนื้อดิ มันแบบมันมันพอดีอ่ะ
มันน้อย
ใช่ครับพี่มันแบบไม่ได้มันเยอะแล้วแบบเนื้อหนังมันแบบมันสมส่วนอ่ะ
อันนี้เป็นเซตปาร์ตี้ได้เลยอ้าวคราวนี้
ครับพี่
หมูหันเราส่วนนี้เป็นส่วนเองที่บอก
ครับ
กินทั้งเนื้อทั้งหนังโดยที่ยังไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
อ่าฮะพี่
อ่ะลองมาเลยครับ
ครับพี่ ไปฮะ
โอ้โห4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง กรอบอยู่ไหมฮะ
กรอบหนังกรอบเนื้อนุ่มเฮ้ย หอม
หอมไหม
หอมเครื่องเทศมากพี่
ไม่ต้องจิ้ม
เนี่ยอร่อยเลย
อันนี้หมักมา48 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวผมลองบ้าง
ครับพี่ สุดยอด
คือต้องบอกงี้ถ้ากินที่ร้านเนี่ย
ครับ
สุดยอดแต่มาแค่4 ชั่วโมงนะ
ครับ
ยังได้อยู่ 90%
ใช่ใช่ใช่
คือมันจะ drop ลงไปสัก 10%
ถ้าที่ร้านนี้อย่างนี้เลยไหมพี่
มีหมด
คือมันฝรั่งทอดเนี่ยไปแล้วนะแต่หมูกรอบพี่หม่อมมันยังกรอบอยู่เลยอะ
อ้าว เฮ้ย แดกไม่รอกูด้วย
หุ้ยแต่โคตรเจ๋งนี่คือเป็นครั้งแรกที่ผมได้กินหมูหัน texture นี้นะ
นะ
ที่ได้กินพร้อมเนื้อหนังแล้วแบบ
อืม
มันฟินเท่านี้คือเมื่อก่อนอะภาพในหัวผมอะ
อืม อืม
หมูหันมันกินหนังไง
อืม
กินได้แค่หนังอะส่วนเนื้อก็จะเป็นเนื้อแบบจืดๆมาหรือต้องไปเอาไปทำอย่างอื่นอะ
อืม อืม อืม
แต่นี่คือแบบบอกตามตรงว่าเนื้อเป็นหมูหันที่ผมกินแล้วอร่อยที่สุดที่เคยกินมามันต้องอย่างนี้
เอา ส่วนที่สองนี่อยากให้ลองส่วนหลังนี่ฮะส่วนบีส่วนเนี้ยหนักกว่าอีก
ครับพี่ ยังไงพี่
หนังจะหนาขึ้น ไขมันก็จะมากขึ้น
อืม
นะเนื้อก็จะเยอะขึ้นอ่ะส่วนนี้แนะนำให้จิ้มกับซอสส้มยูสุ
ได้พี่
นี่แผงคอนี่ฮะ
ครับผม
เอาเลยแกะตัดเลย
ตัดเลยฮะ
ตัดเลย
ตรงนี้นะ ครับผม
นะ ตัดเลย อ้าว นั่นอ้าวลองดูเห็นไหมเนื้อจะเยอะขึ้นหนังก็จะหนาขึ้น
อืม อ๋อใช่พี่
เห็นไหมนี่มันมาจากไอ้ระวังนิ้ว
อ๋อ
มาจากการที่เราครอสสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่
ครับพี่ ครับพี่อันนี้คือสายพันธุ์พี่เองเลย ผสมพันธุ์เอง
ใช่ ไม่ได้เอาหมูเอง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าไป
นักวิชาการปศุสัตว์ก็ทำให้เราก็ให้เขาดีไซน์มา
อ๋ อ ครับผม
ก็ทำงานร่วมกัน
อืม
อ่ะอันเนี้ยแนะนำให้จิ้มคู่กับซอสส้มยูสุที่เราดีไซน์ขึ้นมาให้กินกับหมูหันโดยเฉพาะ
ได้พี่ ได้ครับพี่มันนึงนะ
เหมือนกันอ้าวลองดู
ชิมมานะครับผมโอ้จัด
เอาจิ้มเลยอ้าวกัดก่อนแล้วยังกรอบอยู่ไหมจะกินเปล่าๆก็ได้นะ
จัด มาไปเลยพี่จิ้มเลยครับผม
อ้าวจิ้มเลย
มาฮะ โอ้โห อืม มันกรอบอยู่เฮ้ยแต่ถึงเนื้อจะหนา แต่ก็ยังนุ่มพี่โคตรนุ่มอ่ะ
ใช่
เฮ้ยดี
แล้วซอสเป็นไงนะ
ซอสนี้มันจะแบบว่าหวานหวานหอมหอม หอมส้ม ผมขอราดนะพี่อันนี้
มันตัดเลี่ยนไง
ใช่พี่นี่มันต้องกินแบบราดนี้พี่
อืม อืม อือหือ อืม สะใจไหม
โคตรเจ๋งสะใจมาก
อืม อ้าว แดกสักกูหิวเลยนะ
ต้องงี้
อืม
ไม่ต้องงี้พี่หมูหัน
ส่วนหัวก็กินได้อีก
ทั้งหัวเลยพี่
หัวเลยเอาลองเนี่ยนี่ลอง
ตัดหัวเลยพี่แล้วตัดหัวเลย
นั่นหัวนี่เอาแถวแก้มนี่
โอเคพี่ตัดเลยนะ อันนี้ต้องจิ้มไหมพี่
จิ้มจิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้แต่ถ้าจิ้มแนะนำให้จิ้มคู่กับซอสซีอิ๊วดำหวาน
อืม
แบบคลาสสิกหน่อย นั่นน่ะมันจะบอกว่ามันกินได้ทั้งตัว
นี่คือแก้มดูเนื้อดิ
แก้ม มันจะนุ่ม
โอ้โห อันนี้ไม่ต้องจิ้มละผมกินเลยดีกว่า
เอาเลยอ่ะไม่ทันใจมันละ
พอรอมา4 ชั่วโมง
กรอบอยู่ไหม
กรอบอยู่พี่เฮ้ยกรอบทุกส่วนเอาจริง
<laughs> ซอสก็จะมีบอกให้ว่าแต่ละชนิดนั้นเป็นอะไร
แต่ตรงแก้มเนี่ยมันจะหอมมันนะ texture มันจะแบบนุ่มอ่ะ
มันจะนุ่ม
ตัวนี้จะจุยซี่พี่
ใช่
มันจะแบบ ฉ่ำมาก
ถ้าคนชอบความนุ่มของเนื้อนุ่มนะ
ผมราดแล้วพี่นะฮะ เทไปแล้วผม
อืม
ฉ่ำฮะเริ่มมาแล้ว
อืม แดกไม่เกรงใจกูเลยนะ แล้วก็ถ้ารู้สึกเลี่ยน แกะส้มกิน คู่กับ หมูหันที่เรากินไปเนี่ยมันจะล้างไขมันที่อยู่ในปากเรา ทุกอย่างจะกลับมา reset เป็นศูนย์
ได้พี่จริงนะ
ก็คือเราจะกินหมูได้เพิ่มขึ้นอีก
โอเคพี่
เอ้ย อ้าว หายเอ้ย
เฮ้ย reset ก่อนพี่ reset ก่อน
เป็นยังไงหมูหันหม่อมถนัดแดกตามใจปรารถนา
เอางี้ว่ะคือสมคำล่ำลือแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะผมเล็งมานานแล้วครับผมร้านพี่เนี่ยว่าสักวันหนึ่งผมต้องกินให้ได้วันนี้ครับผมสมใจปรารถนาเลย
คือเซตอย่างเงี้ยมันเหมาะสำหรับปิกนิก ไปกินที่ไหนก็ได้
ใช่พี่
มีทุกอย่างให้ครบ อ้าว set zero ยัง
เรียบร้อยพี่
อ้าวแดกต่อส่วนสะโพก
สะโพกต้องตัดไหมพี่
เขาตัดเลยไม่ตัดจะแดกทั้งอันเลยก็ได้อันนี้ควรกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับพี่
เพราะเราดีไซน์มาให้อยากให้มันแบบมีความแซ่บขึ้นมานิดนึงคือหมูหันของเราเนี่ย ทำดีไซน์มาแบบว่าแต่ละส่วนเนี่ยจิ้มคู่กับซอสนั่นซอสนี่มันก็ทำให้พวกเราไม่เบื่อในรสชาติเดิมๆ
ใช่นี่กลายเป็นสะโพกไก่แล้ว
นี่เห็นไหม
โคตรเจ๋งอะ
เอาเลยทั้งอันเลย โอ้โห กัดดังกรอบ
โคตรกรอบ
นี่4 ชั่วโมงแล้วเนี่ยหันมานะมีคนเคยสั่งไป
ไปไหนฮะ
ถึงต่างประเทศก็มีนะประเทศเพื่อนบ้านไปมาแล้ว
เหรอฮะ ส่งยังไงครับผม
ก็ ส่งตรงจากร้านไปใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอไปถึงชายแดนเขาก็จะรับกลับไปเอง
ครับ อ๋อ
แล้วก็ confirm ว่ายังกรอบอยู่ก็จะอยู่แถวๆเนี่ยอรัญญประเทศเนี่ย
ครับ
เคยไปแล้วก็เคยไปไกลสุดรู้สึกจังหวัดตาก
ตากโอ้
แต่เนี่ยพิสูจน์ได้เห็นก่อน เดี๋ยวคราวหน้าจะทำคลิปอีก พิสูจน์ได้เห็นอีกวันนี้4 ชั่วโมง165 กิโล จังหวัดหน้าอยากให้ผมไปจังหวัดอะไรบอกและเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้เห็นว่าหมูหันหม่อมถนัดแดกหมูหันตามใจปรารถนากรอบสุดเนี่ย จะอยู่ได้ถึงกี่ชั่วโมง แม่
สุดยอด
เป็นไงโอ้โห โห ไม่ได้กินข้าวเช้ามาใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่เขาเรียกว่าไม่ผิดหวังครับผม ที่ผมแบบตั้งใจมากินที่แบบว่าพี่หม่อมต้องลองสักครั้งหนึ่งเว้ย
อืม อือหือ
นี่แหละหมูที่ผมปรารถนาไว้
อืม
สมใจแล้วครับวันนี้
เฮ้ยปกติเขาแดกกัน4 คนนะ
สมความร่ำลือนะฮะ
นี่เรา2 คนจะหมดแล้วนะ
อันนี้สองคนครับสองคนก็ทับสี่แล้ว
โอ้ย
ผมกับพี่
แล้วก็ราคานะครับ
ครับผม
3,500 บาท รวมกล่องรวมเซตอย่างนี้เลยไม่รวมค่าจัดส่งนะ
ครับผม
ก็จัดส่งได้จะให้ไปจัดส่งที่ไหนแล้วก็เรียกรถจากแอปไปส่งตรงให้เลยหันเสร็จย่างหันเสร็จปุ๊บส่งเลย
อือ อืม
ก็ระยะทางอย่างที่บอกนี่คือ4 ชั่วโมง
ครับพี่
ยังกรอบใช้ได้อยู่
สุดยอด
แต่ก็ประมาณ 90% ถ้านับจากกินในร้านนะโอ้โห
ครับ ตูดหมูนะฮะ ขอโทษนะพี่ขอโทษครับพี่ คือมันจุยซี่มาก
แล้วมันมีความฉ่ำไง เอาเลย
ตูดหมูฮะพี่พร้อมหาง
หางหมู อันนั้นมันหูหมีนั่นน่ะที่แดกไปน่ะ
<laughs> หูหมี
เอา
สุดยอดเลยพี่
สุดยอด ดีไหม
ดีครับผม
ดีใจที่ชอบ
ขอบคุณมากครับพี่
เอา
ที่ทำให้ผมสมหวังในการกินหมูหัน
เปิดประสบการณ์ในการกินหมูหันในรูปแบบตามใจปรารถนาแล้วกัน
ใช่พี่ อือฮึครับผม
นะอ้าวขอบคุณแบงกี้นะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก